ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเจ้าทรงจัดเตรียมและค้ำจุนเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วนี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิดมาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งในพระวจนะแห่งชีวิตและความหวังของพระองค์พระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น มาพร้อมด้วยอารมณ์ที่วุ่นวายสับสน มีความต้องการและความกังวล ขอให้สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจของพระองค์เข้ามาในเรา และทำให้วิญญาณของเราสงบลง ขณะที่เราอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ในค่ำคืนนี้อิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 28 ถึง 29 กล่าวว่า ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือ ท่านเคยได้ยินไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ เป็นผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าใจของพระองค์ก็เหลือจะหยั่งรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมากเราทุกคนรู้ดีว่าความรู้สึกหมดแรงมันเป็นยังไง เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ไหวแล้ว ผู้เชื่อในพระเยซูสามารถมองหาพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือและกำลังใจได้ ในยามที่เรารู้สึกแบกภาระไม่ไหวอีกต่อไป เพราะว่าพระองค์ไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บอกเราว่า พระบิดาบนสวรรค์ของเราประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและผู้ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้ว่าพระเจ้าจะมีกำลังอย่างไม่สิ้นสุด แต่พระองค์ก็ทรงเข้าใจเราดีว่าเราจะมีวันที่เหนื่อยล้าทั้งร่างกาย จิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อเรามองไปที่พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม ผู้ทรงเป็นความหวัง เป็นกำลังของเรา และเป็นผู้ค้ำจุนเรา แทนที่จะพยายามต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาไปด้วยตัวเองตามลำพัง เมื่อนั้นเอง พระเจ้าจะทรงฟื้นคืนกำลังของเราขึ้นมาใหม่ พระองค์ประทานพลังเพื่อก้าวต่อไปในความเชื่อ คุณเคยเหน็ดเหนื่อยกับช่วงเวลาที่ต้องยากลำบากด้วยตัวเองตามลำพังหรือไม่ เข้ามารับกำลังจากพระองค์ผู้ไม่เคยอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย พระองค์จะให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการในคืนนี้ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้าคือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเราในยามที่ความท้าทายในชีวิตดูใหญ่เกินกว่าจะรับมือได้ โปรดเตือนใจของเราต่อไปว่าเราไม่เคยต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงลำพัง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ขณะที่เราง่วงและพร้อมจะหลับในคืนนี้ เป็นการดีที่ได้รู้ว่าพระองค์ทรงพร้อมจะปกป้องเรา พระองค์ไม่ทรงเคลิ้มหลับ แต่ตื่นตัวกับทุกความท้าทายและอันตรายที่เราเผชิญ อิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 30 ถึง 31 กล่าวว่า แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณที่ทรงให้กำลังใหม่กับเราอีกครั้งในคืนนี้ผ่านพระวจนะของพระองค์ ขอให้เราเดินต่อไปด้วยความเชื่อตลอดวันพรุ่งนี้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แต่มีกำลังขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้ช่วยให้รอดของเรา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน